แล้วเลยพี่น้องจ๋า แล้วแล้วจ้า น่ากินบ่จ้านี่ น่ากินบ่จ้า ผลเบิ่งเห็ดเนี่ยนี่พี่น้อง มีแต่ดอกจุ่มๆ แกงเห็ดปวกนะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดปวกจ้ะ เบิ่งแน่ มีแต่ดอกจุ่มๆ เห็ดปวก 1 กิโลจ้ะ แพรวาไปซื้อมาอีกจ้ะนี่ มีแต่ดอกจุ่มๆเลยเด้พี่น้อง แกงเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะจ๊ะเนาะนี่ มีแต่ดอกจุ่มๆจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ เอาถ้วยมาใส่เด้อพี่น้องเด้อ เอาถ้วยมาใส่จ้ะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งอันวิธีเฮ็ดเลยเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยจ้า ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ไปเบิ่งวิธีแกงเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้แพรวาจะมาทำแกงเห็ดโคนนะจ๊ะเนาะ แกงเห็ดโคนหรือว่าภาษาอีสานเรียกเห็ดปวกนะจ๊ะเนาะ ภาษาลาวก็เรียกเห็ดปวกนะคะเนาะ มีอะไรบ้างจะใส่นะจ๊ะเนาะ แพรวาจะแกงใส่หมูนะจ๊ะ อันนี้หมูหั่นเอาไปรวนๆนะจ๊ะเนาะ เมื่อกี้ลืมเปิดกล้องค่ะ อันนี้รวนๆใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วมาดูกันว่าเราใส่อะไร มีเห็ดโคนจ้ะ อันนี้เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนที่แพรวาซื้อวันนั้นนะจ้ะ นะคะ แล้วก็มีฟักทองจ้ะ บวบจ้ะ แล้วก็เห็ดอันนี้หน่อยนึงจ้ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ขาวๆอ่ะ เห็ดจีนๆอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ไปแล้วค่ะ รสดี รสดีน่าจะยังไม่ใส่นะคะ ผงปรุงรสจ้ะ เนาะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้แพรวาขอพูดภาษาไทย 1 วันนะคะ ขอพูดภาษาไทย 1 วันนะคะ ไม่ใช่ 1 วันหรอก คลิปหนึ่ง ขอพูดภาษาไทยหนึ่งคลิปนะจ๊ะเนาะ อ้าว ทั้งไทยทั้งลาวเลยทีนี้ มีคือหมูสามชั้นจ้ะ หมูสามชั้นจ้ะ ใส่น้ำปลาร้ารวนไปก่อน สุกแล้วค่อยใส่น้ำนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนี่จ้ะ น้ำปลาร้าใส่ไปแล้วจ้ะ มีนี่แหละจ้ะ แพรวาจะใส่ผงชูรสด้วย ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะจ้ะ เยอะเกิน อันนี้แพรวาใส่แค่นี้จ้ะ น้ำตาลนี่มาทำไมแม่คุณเอ้ย นี่แพรวาจะใส่ผงปรุงรสจ้ะ ไปหน่อยนึงจ้ะ นี่ ผงปรุงรสไปหน่อยนึงนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบ คนไหนชอบก็ใส่จ้ะ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ใส่จ้ะ นะคะเนาะ ใส่ไป รวนๆไป แล้วแพรวาจะเติมน้ำ น้ำวันนี้คือน้ำ เราใช้น้ำสะอาดนะคะ เราไม่ใช่น้ำประปาค่ะ เป็นบางวันค่ะ มันเจ็บกกลิ้นยังไงไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเราใส่ไปแล้วจ้ะ ใส่ไปแล้วเราก็คอยให้น้ำเดือดจ้ะทีนี้ คอยให้น้ำเดือดเราก็ใส่ของลงไปจ้ะใส่พวก บวบจ้ะ บวบฟักทองเห็ดแล้วก็เห็ดโคนจ้ะ อันนี้ลืมบอกไปจ้ะ ใบนางรักนะจ้ะ ใบนางรักค่ะวันนี้ค่ะ ใส่ใบนางรักเยอะๆค่ะ หรือภาษาอีสานก็คือ ภาษาอีสานก็ผักคุณตู่จ้ะหรือว่าภาษาลาวก็ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ บอกภาษาไทยเจ็บกกลิ้นยังไงก็ไม่รู้พี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ มีทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอีสานนะจ๊ะภาษาลาวนะคะ แพรวาใส่เกลือไปตำไปกับพริกไปแล้วจ้ะใส่เกลือใส่ น้ำปลาร้า2 ทัพพีจ้ะนี่ แล้วก็ใส่น้ำลงไปรสดีหน่อยนึงจ้ะผงชูรสนะคะเนาะ ไปหน่อยนึงจ้ะแล้วแต่คนชอบนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ะ อันนี้คือเราทำตามที่เรากินเนาะ ส่วนมาก ก็กินกันทั้งนั้นนะคะ กำลังเดือดจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังเดือดค่ะ น้ำกำลังเดือดค่ะ เดือดแล้วค่ะเดือดแล้ว เอาโปรตีนออกก่อน ใส่โปรตีนไปเยอะเลย เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วเราก็จะนำ ผักลงไปก่อนนะคะค่อยใส่หมูเนาะก็ค่อยใส่ เห็ดเนาะ พอเดือดแล้วเราก็จะเอา เห็ดเราค่อยใส่ทีหลังนะคะเราจะเอาพวกฟักทองพวกอะไรลงก่อนค่ะ จะเอาฟักทองลงก่อนค่ะฟักทองก่อน ค่อยใส่ตามอันนี้ ฟักทองลงก่อนนะคะ เก็บไปล้างเก็บอันนี้ ฟักทองลงก่อนจ้ะให้ฟักทองสุกค่อยตามด้วย ใส่ฟักทองแล้วฝาหม้ออยู่ไหนดู หาฝาหม้อมาให้หน่อยเร็ว
ว่าหยัง
เบอร์26
อือฮึ
ใส่ฟักทองลงไปค่ะ วันนี้แกงเห็ดโคน <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋า แกงเห็ดโคน ใส่ฟักทองนะจ๊ะเนาะใส่ผักเยอะๆจ้ะ
เดี๋ยวสัก
เราจะทำเหมือนแกงเลียงจ้ะแต่ไม่ใช่แกงเลียงนะคะ
วันหาเห็นอยู่ ไม่ใช่หัวทุกคน
มา ปิดหม้อไว้ก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันอันนี้ไปเอาไปเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะว่า เก็บอันนั้นด้วยสิหั่น หมูไว้
น่าจะเป็นมาเจอเลย
กรอกน้ำอย่ากรอกน้ำเลยเดี๋ยวเขา
นะคะ
หนักแมนไม่เลยนะ กรอกไป เดี๋ยวตึ๊ดๆๆนึ่งข้าวเหนียวด้วยพี่น้องเอ๋ย นึ่งข้าวเหนียวด้วยค่ะวันนี้กินข้าวเหนียว วันนี้กินข้าวเหนียว กับแกงค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เอา บวบใส่ค่ะ เนี่ยบวบใส่นะคะ เอาบวบลงค่ะ บวบลงก่อนค่ะ แกงลาวๆนะคะวันนี้แกงนำเสนอแกงลาวๆค่ะ วันนี้ขอเว้าภาษาไทยนะคะเนาะ ขอพูดภาษาไทย หนึ่งมื้อค่ะ หนึ่งมื้อของการทำกับข้าวนะคะไม่ใช่หมดวันค่ะ มื้อเดียวเนี่ยมื้อที่ทำคลิปเนี่ยค่ะ อันนี้เรายังไม่ใส่เห็ดนะคะ หมูครึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย ใส่หมูครึ่งกิโล ตามด้วยใส่เห็ดไปเลยนะคะเนาะ ใส่เห็ดไปเลยนะคะ เห็ดโคนค่ะ เห็ดโคน เห็นไหมเห็ดโคนค่ะ เราใส่เห็ดโคนไปเลยนะคะนี่ไง ได้เตรียมหม้อพอดีเลยค่ะ ทั้งผักทั้งอะไรได้เตรียมหม้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ ได้เตรียมหม้อเลยค่ะพี่น้อง พี่ๆจ๋าได้เตรียมหม้อเลยค่ะเห็ดโคนเตรียมเลยค่ะ ปิดฝาไปก่อนเนาะแป๊บนึงเนาะ ให้เขาเดือดก่อนจ้ะ ดูกันยาวๆเลยค่ะ ต้องให้เจ๊ฝนซิมเนาะ เจ๊ฝนเป็นขาซิมอยู่แล้วเดี๋ยวข้อ จะได้ชิม ว่ามันอร่อยหรือยัง
ได้แค่สองขวด
เอาใส่ตู้ด้วย ซามตรงนั้นน่ะเก็บมาล้างให้หมด อย่าไปวางไว้อย่างนั้น เดี๋ยวก็ลืม บ่รอดหรอกพี่น้องเอ้ย เว้าลาวซะ คลิปนี้ ลาวไปปนไทย บ่รอดหรอกให้ข่อยเว้าไทยนะ ดิ้นเจ็บกกดิ้นเว้าลาวนี่ล่ะตวดตวดเลย ความถนัดของข่อยนะพี่น้องเนาะอย่าถืออย่าซ่าแพ้ว่าบ้าเด้อ ผลสุดท้ายก็ได้เตรียมหมออาญะ ผลสุดท้ายก็ได้เตรียมหมอคือเก่า เห็ดโคนพี่น้องจ๋า บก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 บ เตรียมเด้อเมื่อซีมเมื่อเตรียมเด้อ เตรียมมาบวงเอาไว้ซีม บ่ต้องใส่น้ำเดี๋ยวพออะไรแค่นี้ได้ ก็ดีเด้ ต้องให้เดือดขึ้นมาก่อน นี่ก่อน นี่ก็ซิม แหมน้ำมันออกพอดีหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย เครื่องหม้อคือเก่าน้ำมันออก น้ำเห็ดออกจ้ะ เห็ดโคนซื้อมาเพิ่มพี่น้องจ๋าบ่แม่นซ้ำนั่นเด้ เห็ดโคน เป็นกิโลได้เด้ ซื้อมาเพิ่มอีกจ้ะไปมื้อที่ไปถ่ายมื้อนั้นล่ะ มื้อที่ถ่ายลงคลิปเลยพี่น้องจ๋าที่เอาลงอันเฟซนั่นแหละ ซิมึง เอาซิมึงเป็นจังได๋ เข้มหรือจืดเป่า แล้วก็แซ่บหรือบ่แซ่บก็จั่งซี้เด้อ เป็นจั่งใดเข้มบ่ เข้มบ่หรือจั่งใด
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะบ่เค็ม
โอ้คันได้ซิมเบิดสองพี่น้องเอ้ยเอาเบิดอีก ซิมก่อนนะบ่ทันได้ใส่ผักอีตู่อยู่พี่น้องเอ้ย
กินน้ำเห็ดออกมาหวานๆจ้ะกินน้ำเห็ดออกมา
ใส่ผักคุณตู่ หวานนี่ติ แซ่บ เอาอันนั้นผักคุณตู่ใส่โอ้ซิมใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยจักแซ่บบ่แซ่บล่ะพุ่น เอา เบิดพอดีล่ะซิม เอาผักคุณตู่ใส่
พอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาก่อน
พอหลายๆได้เหมือนก่อนพะนะ ซิมผู้ที่สามเทื่อซิมพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีอะ ใส่ผักคุณตู่ก่อนจ้ะ
เย้วันนี้
อ้าวได้ของกินอันนั้นมาเนาะ แปลว่าเขาปลูกไก่โหระพาได้นี่ กินโหระพาออกห่วยๆได้แหละ
อันนั้นบอกหัวเขาไม่ใช่ตุนอยู่ดังหลายตุนอยู่
หมออีเนาะ โคนเด้
จ้า
ย่าง
ไปเลยนะ
สายดักอยู่ตรง ถุงบางยาสายดัก
เย้ เอาตัวลงล่างกันนี้
ผลได้ผลก็บอกเขามาใส่ในดูเอาข้าวเหนียวมาใส่ในเด้อ ข้าวเหนียวใส่จังหน่อยดู กันไอ้นั่นเห็ดเบื่อ เอาไว้เขาเอาไว้เขา
ไปพอ อีกแล้ว
หน่อยเดียวหน่อยเดียวมา มามาเดี๋ยวฝ่ามาปิดแก๊สมาใส่ลงมา
ขอหนึ่งหมุด
ใส่ข้าวเหนียวน้ำพอกพี่น้องจ๋า ใส่ข้าวเหนียวไว้กันอัน เพิ่นเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเบื่อข้าวสีแดงเพิ่นว่านะตามภาษาคนโบราณเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เรา
จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แต่กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินเนาะพี่น้องเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งก็ขอพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องจ๋าคิดเงินให้เงินคิดทองให้ทองบ่จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้าพี่น้องจ๋า อาขายง่ายมือขอความเจริญก้าวหน้าอย่าเจ็บอย่าไข้เนื้อใส่ได้ได้จ้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า